ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wrestling Mode รายการที่จะสรุปผลแมตช์มวยปล้ำหญิง วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิง และรายงานข่าวสารที่น่าสนใจในวงการมวยปล้ำหญิง เพื่อคนที่ชื่นชอบในมวยปล้ำหญิง โดยผู้หญิงที่ชอบดูมวยปล้ำหญิงอย่างเรานะคะ และเราแมวเบี้ยนจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เองค่ะ สำหรับเทปนี้นะคะก็จะเป็นเทปที่ 40 ของรายการ Wrestling Mode แล้วล่ะค่ะ ซึ่งในเทปนี้นะคะก็จะเป็นการสรุปผลแล้วก็วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในศึกใหญ่ประจำเดือนนี้ และศึกใหญ่แรกของปี 2022 นี้จากทางสมาคม AEW อย่างศึก Revolution 2022 นะคะไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยรายการ Wrestling Mode ของเรากำลังขยับเข้าใกล้เทปที่ 50 หรือก็คือครึ่งร้อยเข้าไปทุกทีแล้วนะคะมิหนำซ้ำอีกไม่ถึงเดือน รายการ Wrestling Mode ของเราก็ใกล้จะครบรอบ 3 ปีแล้วด้วยนะคะ เวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วจริงๆเลยนะคะ ไม่เคยคิดเหมือนกันนะว่าเราเองจะทำรายการนี้มาได้นานขนาดนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเร็วไปหน่อยที่เราจะพูดแบบนี้แต่เราก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะคะสำหรับการสนับสนุนที่ผ่านมาของคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนขอบคุณจริงๆค่ะเอาล่ะพอเรื่องของรายการเราเอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวครบ50เทปครบรอบ3ปีเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงก็แล้วกันเนาะว่าจะฉลองอะไรยังไงกันบ้างแต่แน่นอนนะคะว่าจะต้องเซอร์ไพรส์อันนี้เนี่ยรอติดตามดูกันได้เลยนะคะตอนนี้เราได้เริ่มเตรียมเอาไว้แล้วแหละสำหรับตอนนี้นะคะเรามาพูดถึงศึก Revolution ศึกใหญ่แรกของปีนี้จากทางสมาคม AEW กันดีกว่าค่ะเพราะเราเชื่อนะคะว่าใครหลายคนจับตามองศึกนี้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละค่ะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะเราเองก็เช่นเดียวกันนะคะเพราะสำหรับเราแล้วเนี่ยศึกใหญ่แรกของปีในแต่ละสมาคมถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญเลยทีเดียวละค่ะในการกำหนดมาตรฐานความคาดหวังของเราที่มีต่อสมาคมนั้นๆในปีนั้นๆเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ที่จะออกมามากๆเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสมาคมที่เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าเราสามารถตั้งความคาดหวังกับมันได้แล้วเรายิ่งให้ความสำคัญเข้าไปใหญ่นะคะ เอาละค่ะสำหรับศึก Revolution ในครั้งนี้นะคะก็ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 แล้วล่ะค่ะในวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคม ปี 2022 นะคะโดยที่ในครั้งนี้นะคะก็ได้ไปจัดขึ้นที่สนาม Addition Financial Arena เมืองออร์แลนโดรัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกานะคะและสำหรับแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นในศึก Revolution 2022 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 แมตช์ด้วยกันค่ะ ได้แก่นะคะ แมตช์แรกจะเป็นแมตช์การปะทะกันระหว่างเลล่าเฮิร์ชกับคริสแตทแลนเดอร์นะคะ ซึ่งแมตช์นี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นในช่วง buy-in pre-show ก่อนเข้าสู่ช่วง main show ค่ะ ส่วนแมตช์ที่ 2 นะคะ จะเป็นแมตช์ชิงแชมป์ TBS ระหว่างเจดคากิลซึ่งเป็นแชมป์นะคะ กับไทคอนติค่ะ และแมตช์สุดท้ายนะคะ แมตช์ที่ 3 จะเป็นแมตช์ชิงแชมป์โลกหญิง AEW ระหว่างดร. Britt Baker DMD ซึ่งเป็นแชมป์นะคะ กับ Thunder Rosa ค่ะ เรามาเริ่มกันที่แมตช์แรกกันเลยดีกว่านะคะ กับแมตช์การปะทะกันระหว่างเลล่าเฮิร์ชกับคริสแตเลนเดอร์นะคะ ซึ่งแมตช์นี้เนี่ยก็เกิดขึ้นในช่วง buy-in ค่ะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะเลล่าเฮิร์ชสามารถเอาชนะคริสแตเลนเดอร์ไปได้นะคะด้วยการแอบเอาตะขอติดตั้ง turnbuckle ที่ซ่อนอยู่ใต้เวทีเนี่ยขึ้นมาฟาดคริสแตเลนเดอร์ในตอนที่กรรมการไม่ทันเห็นนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปใส่ท่า moonsault ซ้ำจนสามารถจับกดจนนับถึง 3 ไปได้ค่ะทำให้เลล่าเฮิร์ชนะคะกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ หลังจบแมตช์นะคะเรดเวลเวตได้วิ่งออกมาดูอาการของคริสแตเลนเดอร์เพื่อนรักด้วยความเป็นห่วงค่ะโดยภาพรวมแล้วนะคะแมตช์นี้เนี่ยถือว่าเป็นแมตช์ที่โอเคดีค่ะ ตามมาตรฐานของแมตช์ในช่วง pre-show ก่อนเข้าสู่ช่วง main show นั่นแหละ performance ของเลล่ากับคริสนะคะ เป็นอะไรที่ดูดีใช้ได้ค่ะ ถึงแม้ว่าในช่วงแรกของแมตช์ออกจะเป็นอะไรที่กระพ้องกระแพงไปบ้างนะคะ แต่เมื่อผ่านไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็เริ่มเข้าที่เข้าทางอย่างที่มันควรจะเป็นได้นะคะ สิ่งที่เราได้ดูในแมตช์นี้มันก็เป็นไปตามสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะได้เห็นจากตัวของทั้งคู่นั่นแหละค่ะ ไม่ได้ผิดหวังอะไรแต่ก็ไม่มีอะไรที่เหนือคาดนะคะ ส่วนผลลัพธ์ของแมตช์นี้เมื่อดูจากเนื้อเรื่องที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันสมเหตุสมผลแล้วนะคะ เพราะว่าโมเมนตัมมันเอ็นเอียงมาที่เลล่ามากกว่าคริสจริงๆนั่นแหละ ซึ่งเราก็เชื่อนะคะว่าเนื้อเรื่องระหว่างเลล่าเฮิร์ชคริสแตเลนเดอร์แล้วก็เรดเวลเวตเนี่ย3คนนี้จะยังคงดำเนินต่อไปอย่างแน่นอนนะคะ แล้วเราก็ยอมรับเลยนะคะว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะ enjoy กับ storyline ของนักมวยปล้ำหญิงทั้ง 3 คนนี้พอสมควรเลยนะ เพราะมันทำให้เราได้เห็นนะคะว่า character ของนักมวยปล้ำหญิงทั้ง 3 คนนี้เนี่ยมันก็มีการเติบโตให้ได้เห็นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยต่อให้เรารู้สึกดีใจที่ได้เห็นแมตช์มวยปล้ำหญิงที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการชิงแชมป์หรือว่าป้องกันแชมป์ได้มี airtime เป็นของตัวเองในศึกใหญ่บ้างอะไรบ้าง แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกคับข้องใจอยู่ไม่ใช่น้อยนะคะ ว่าทำไมแมตช์นี้เนี่ยถึงได้ถูกนำมาใส่ไว้ในช่วง buy-in ของศึก Revolution ปีนี้ด้วย มันมีความจำเป็นขนาดนั้นเลยหรอ เพราะเรามองว่าแมตช์นี้เนี่ยมันน่าจะเหมาะกับการอยู่ในช่วงใดช่วงหนึ่งของรายการรายสัปดาห์มากกว่า เมื่อว่าด้วยการเล่าเรื่องราวของมันนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 2.25 ดาวด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ เรามาต่อกันที่แมตช์นี้เลยดีกว่านะคะ กับแมตช์ชิงแชมป์ TBS ระหว่างเจดคากิลกับไทคอนติค่ะ ซึ่งก็เป็นแมตช์ที่เราเกือบจะข้ามไปไม่ดูแล้วนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ได้ดูอยู่ดีค่ะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะ เจดคากิลสามารถเอาชนะไทคอนติไปได้ค่ะ โดยการจับไทคอนติใส่ท่าเจเด็ดจนสามารถจับกดจนนับถึง 3 ไปได้ทำให้เจดคากิลนะคะ กลายเป็นผู้ชนะไปในแมตช์นี้ แล้วก็ยังคงสามารถรักษาแชมป์ TBS ของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมค่ะ แค่นั้นเลย เราอยากจะบอกว่าพยายามอย่ารู้สึกขุ่นเคืองใจกับสิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้ก็แล้วกันนะคะ ทุกๆคน เพราะเราพบว่าตัวเราเองเนี่ย enjoy กับแมตช์นี้มากกว่าที่เราคิดเอาไว้ประมาณนึงเลยนะ ไม่รู้สิ มันก็อาจจะเป็นเหมือนกับคำที่เราเคยว่าเอาไว้หลายต่อหลายครั้งนั่นแหละ ว่ายิ่งไม่คาดหวังก็ยิ่งไม่ผิดหวังนะคะ เราไม่ผิดหวังกับแมตช์นี้ค่ะ แมตช์นี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแมตช์ที่ยาวมาก ไม่สิ มันเป็นแมตช์ที่สั้นมากๆเลยต่างหาก เพราะมันคือแมตช์ที่สั้นที่สุดแล้วในช่วง main show ของศึก Revolution ในปีนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับแมตช์การปล้ำโดยทั่วไปของเจดแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างจะยาวสำหรับเธออยู่ดีนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีก็แล้วกันค่ะที่แมตช์นี้เนี่ยทำให้เจดสามารถโชว์ทักษะของตัวเองได้มากขึ้น อย่างน้อยเนี่ยก็มากกว่าในรายการรายสัปดาห์ตามหน้าจอโทรทัศน์ทั่วๆไป ซึ่งก็น่าจะเป็นผลพวงมาจากการที่เธอเนี่ยได้ไปฝึกมวยปล้ำกับไบรอันเดนสันนี่แหละ ซึ่งเราก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเช่นกันนะคะ ที่เธอมีพัฒนาการให้เราได้เห็นบ้าง แต่ก็นั่นแหละค่ะ ต่อให้เจดจะเก่งขึ้นกว่าเดิมก็จริง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะเก่งสมกับการที่ได้เป็นแชมป์อยู่ดี เอาเข้าจริงแล้วนะคะ เธอก็ยังไม่เก่งสมกับสถิติไร้พ่ายของเธอเองเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจึงเป็นอะไรที่น่าเจ็บปวดแล้วก็รับไม่ได้อย่างรุนแรงนะคะ กับการที่พวกเราคนดูต้องมาทนมองเห็นนักมวยปล้ำหญิงหลายต่อหลายคน ที่พวกเราก็รู้อยู่แก่ใจกันดีอะค่ะว่าเก่งกว่าเจดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องกลายมาเป็นแต้มให้เจดล่าอย่างง่ายดายแบบนี้ ซึ่งเหยื่อคนล่าสุดเนี่ยก็คือไทคอนตินี่แหละค่ะ เรามองว่าไทเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำหญิงคนหนึ่งที่มีพัฒนาการให้ได้เห็นอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ต่อให้ไทเนี่ยจะไม่ใช่นักมวยปล้ำหญิงคนโปรดของเราในสมาคม AEW ก็จริง แต่เราก็อยากให้เธอได้ดิบได้ดีในอนาคตนะคะ เพราะเราเห็นว่าเธอเนี่ยมีศักยภาพที่จะไปได้ไกลมากกว่านี้จริง ๆ แล้วการที่ช่วงหลังมานี้เนี่ยเธอได้ชิงแชมป์บ่อยขึ้น มันก็แสดงให้ได้เห็นแล้วนะคะว่าเธอเนี่ยมาไกลขนาดไหนอะต่อให้ก่อนหน้านี้ เธอจะแพ้หมอบริตไปในแมตช์ชิงแชมป์โลกหญิง AEW แต่นั่นมันก็เป็นการแพ้ที่สมน้ำสมเนื้อนะคะ คือมันไม่ได้น่าเกลียด แต่ว่าการที่ทายแพ้ให้กับคนอย่างเจดในแมตช์นี้ มันน่าเกลียดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะส่วนตัวแล้วเราเป็นคนที่ไม่ได้ต่อต้านกิมมิคไร้พ่ายนะคะเพราะเรามองว่าถ้ากิมมิคนี้เนี่ยไปอยู่ในมือของนักมวยปล้ำที่ฝีมือความสามารถศักยภาพถึงเนี่ยมันจะไม่เป็นปัญหาอะไรเลยแหละค่ะยกตัวอย่างเช่นอาสึกะช่วงที่ยังสังกัดอยู่ค่าย NXT นะคะโดยความที่เธอเนี่ยก็เก่งจริงเราจึงไม่กังขากับความเวอร์ของกิมมิคไร้พ่ายนี้แต่เจดเนี่ยไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความเวอร์ของกิมมิคนี้จึงกลายเป็นเสี้ยนหนามที่ทิ่มแทงเราทุกครั้งที่เห็นหน้าของเธอคนนี้เลยล่ะค่ะก็คงได้แต่เฝ้ารอดูกันต่อไปนะคะว่าใครกันนะที่จะมาหยุดสถิติไร้พ่ายของเจดนะคะที่ณตอนนี้เนี่ยมันก็ได้ดำเนินไปถึง 29-0 แล้วนะคะซึ่งเราเองก็ยังไม่เลิกล้มโปรเจกต์หยอดเงินเข้ากระปุกวันละ5บาทจนกว่าเจดคากิลจะเสียแชมป์เหมือนเดิมนะคะเราจะยังคงหยอดเงินต่อไปแบบสวยๆรอวันที่จะได้ทุบกระปุกเอาเงินออกไปหาซื้ออะไรอร่อยๆกินเป็นการฉลองนะคะอ๋อเกือบลืมพูดถึงเรื่องนี้ไปเลยนะคะคือเราไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าทำไมเจดกับทายถึงต้องแบบว่าต้องจุ๊บกันบ่อยๆด้วยนะคือไม่ใช่อะไรหรอกแต่ด้วยความแบบว่าความเกย์ของเราอ่ะ เวลาเห็นสองคนนี้เขาจุ๊บกันแล้วมันแบบว่าหวั่นไหวใจเกเรเว้ยให้ตายสิเพราะฉะนั้นนะคะเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 2.5 ดาวด้วยกันนะคะซึ่งดาวที่ได้มานี้เนี่ยก็ไม่เกี่ยวข้องกับ ฉากจูบแต่อย่างใดนะคะแมตช์ล้วนๆค่ะแมตช์ล้วนๆ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะเรามาจบกันที่แมตช์นี้กันเลยดีกว่าค่ะกับแมตช์ชิงแชมป์โลกหญิง AEW ระหว่างดร. Britt Baker DMD กับ Thunder Rosa นะคะและสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะ Britt Baker สามารถเอาชนะ Thunder Rosa ไปได้นะคะหลังจากที่ Britt Baker เนี่ยโดน Thunder Rosa จับล็อกด้วยท่า lockjaw ซะเองจนทนไม่ไหวตบพื้นยอมแพ้ไปแล้วนะคะแต่ว่ากรรมการเนี่ยดันไม่เห็นค่ะเพราะว่าถูกเรเบิลกับเจมี่เฮเตอร์ลูกน้องทั้งสองคนของ Britt Baker เนี่ยเบี่ยงเบนความสนใจอยู่ค่ะ Thunder Rosa นะคะหัวเสียค่ะจนอดไม่ได้ที่จะลงไปจัดการกับเรเบิลแล้วก็จิมมี่เฮเตอร์บริเวณด้านล่างเวทีให้สิ้นความรำคาญนะคะแต่เมื่อ Thunder Rosa กลับขึ้นมาบนเวทีแล้วเนี่ยด้วยความที่ไม่ทันได้ระวังตัวค่ะจึงโดน Britt Baker ใส่ท่า curb stomp เข้าไปจนสามารถจับกดจนนับถึง3ไปได้นะคะทำให้ Britt Baker เนี่ยกลายเป็นผู้ชนะไปในแมตช์นี้แล้วก็ยังคงสามารถรักษาแชมป์โลกหญิง AEW ของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมค่ะอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะการวางลำดับของแมตช์นี้ให้อยู่หลังแมตช์ปลอกคอหมาหรือว่า Dog Collar Match ของ CM Punk กับ MJF เนี่ยมันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยสักนิดนะคะไม่เพียงเท่านั้นค่ะยิ่งแมตช์นี้เนี่ยเป็นการเจอกันตัวต่อตัวของหมอบริตกับ Thunder ในรอบหลายเดือนตั้งแต่แมตช์ Lights Out Ascension สุดระห่ำนั่นได้จบลงไป ซึ่งแมตช์นั้นเนี่ยได้กลายเป็นหนึ่งในแมตช์ไอคอนของวงการมวยปล้ำไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต่อให้จะพยายามให้ตายยังไงแมตช์นี้เนี่ยก็ไม่มีทางทำออกมาให้เทียบเคียงกับ2แมตช์ข้างต้นที่เราพูดถึงได้เลยนะคะคือมันอดที่จะเปรียบเทียบหรือว่าอดที่จะคาดหวังไม่ได้จริงๆนั่นแหละยิ่งแมตช์ก่อนหน้านั้นทำออกมาได้ดีแค่ไหนก็ยิ่งสร้างมาตรฐานเอาไว้ได้สูงมากเท่านั้นการที่แมตช์นี้เนี่ยจะสร้างความประทับใจให้กับเราได้ก็ต้องทำออกมาให้ได้ใกล้เคียงไม่ก็เหนือกว่าให้ได้นะคะและในเมื่อแมตช์นี้เนี่ยไม่สามารถทำแบบนั้นได้ก็ต้องผิดหวังไปตามระเบียบนะคะจะบอกว่าเรามองเห็นความพยายามของหมอบริสกับทันเดอร์ในการเคี่ยวเข็นแมตช์นี้เนี่ยให้ออกมาดีอยู่นะคะแต่ก็นั่นแหละค่ะความพยายามอย่างเดียวเนี่ยมันไม่มากพอจริงๆนั่นแหละในเมื่อแมตช์นี้เนี่ยมันขาดหายอะไรไปหลายอย่างมากเลยทีเดียวมันไม่มีความสนุกมันน่าเบื่อมันไร้สีสันมันขาดความตื่นเต้นมันมีการก่อกวนมากเกินไปมันจบได้ห้วนเกินไปหน่อยคือเอาเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันดูกระจัดกระจายไม่เข้าที่เข้าทางไปหมดเลยนะคะดูแล้วขัดใจอะค่ะซึ่งเราเชื่อว่าด้วยศักยภาพของหมอบริสกับทันเดอร์แล้วเนี่ยยังไงซะทั้งคู่ก็สามารถทำผลงานออกมาได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่วันของพวกเธอเท่านั้นเองในส่วนของผลลัพธ์ของแมตช์นี้แน่นอนนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะเคยพูดเอาไว้ว่าถ้าหากมันถึงวันที่หมอบริสควรจะเสียแชมป์เมื่อไหร่คนที่เหมาะสมกับการถือแชมป์ต่อก็คือทันเดอร์นี่แหละซึ่งถึงแม้ว่าทันเดอร์จะพ่ายแพ้ไปในแมตช์นี้นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะยังไงซะก็มีกำหนดการออกมาแน่นอนแล้วนะคะในวันที่เรากำลังอัดเทปนี้อยู่เนี่ยว่าหมอบริสกับทันเดอร์มีคิวจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งในแมตช์ชิงแชมป์โลกหญิง AEW ในกติกา Steel Cage Match ในอีเวนต์พิเศษ St. Patrick Day Slam ในเมืองซานอันโตนิโอนะคะซึ่งเรามั่นใจมากๆเลยล่ะค่ะว่าต่อให้ Thunder จะไม่ได้แชมป์ในแมตช์นี้เนี่ยแต่ว่าจะได้แชมป์ในแมตช์ถัดไปอย่างแน่นอนค่ะอันนี้เราขอ prediction เอาไว้ก่อนเลยนะคะแล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เรามั่นอกมั่นใจขนาดนั้นอันดับแรกเลยนะคะเรามองว่าเมื่อดูจากการบิวเรื่องราวการมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งของทั้งคู่ที่มันออกจะรวบรัดตัดตอนซะเหลือเกินทำให้มองมาจากดวงจันทร์ก็ยังรู้เลยนะคะว่าในศึก Revolution นี้เนี่ย Thunder ไม่มีทางชนะหมอบริสแล้วก็เป็นแชมป์คนใหม่ได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับเราแล้วนะคะหมอบริสกับ Thunder อ่ะมันคือ rivalry ระหว่างนักมวยปล้ำหญิงด้วยกันเองที่ดีที่สุดในสมาคม AEW แล้วนะคะการจะเจอกันการจะห้ำหั่นกันการจะวางเดิมพันกันของทั้งคู่อ่ะมันควรจะเป็นอะไรที่เข้มข้น ดุเดือดเลือดพล่านมากกว่านี้สิ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเจอกันของทั้งคู่ในศึก Revolution มันเป็นเพียงแค่การปูทางเพื่อไปเจอกันจริงๆ ในอีเวนต์พิเศษ St. Patrick Day Slam ต่างหากค่ะ ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงไปสู่เหตุผลอันดับที่ 2 ของเราทันทีนะคะ คือแมตช์ของหมอบริตกับ Thunder ในอีเวนต์พิเศษ St. Patrick Day Slam ในปีที่แล้วเนี่ย มันเป็นแมตช์ที่ส่งให้ตัวของทั้งคู่ขึ้นมาถึงจุดๆนี้ในทุกวันนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าทั้งคู่จะวนเวียนกลับมาบรรจบพบเจอกันอีกครั้ง ให้สมน้ำสมเนื้อจริงๆเนี่ย ก็ต้องเจอกันในอีเวนต์พิเศษ St. Patrick Day Slam นี้นี่แหละค่ะ และเราเห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะ ที่แมตช์การชิงแชมป์และป้องกันแชมป์ของทั้งคู่ ควรจะเป็นแมตช์กิมมิคพิเศษค่ะ ซึ่ง Steel Cage Match เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะมันทำให้สิ่งที่ได้บิวมาในแมตช์นี้เนี่ยกลายเป็นจุดพลิกผันสำคัญของแมตช์ถัดไปในทันทีนะคะ เพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยโดยนัยหนึ่งหมอบริตได้แพ้ให้กับ Thunder ด้วยการตบพื้นยอมแพ้ไปแล้วนะคะ คือก็แพ้แล้วแหละ แต่แค่กรรมการไม่เห็นเท่านั้นเอง เพราะอะไรก็เพราะว่ามีเพื่อนช่วยไง แต่ว่า Steel Cage Match คราวนี้เนี่ยหมอบริตไม่มีทางหนีได้แล้วนะคะ หมอบริตไม่มีทางซ่อนได้แล้ว หมอบริตไม่มีทางให้เพื่อนช่วยได้ มันได้ทำการหว่านเมล็ดเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ซึ่งมันก็จะประจวบเหมาะกับในช่วงเวลานี้ที่โมเมนตัมการถือแชมป์ของหมอบริตเนี่ยมันเริ่มที่จะหยุดนิ่งแล้วก็ดิ่งลงแล้วนะคะ คือนี่คงเป็นการหาทางลงให้กับหมอบริตที่โอเค ดูดีแล้วก็เจ็บตัวน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ในเวลานี้แล้วแหละ นอกจากนี้นะคะ การที่อีเวนต์พิเศษนี้เนี่ยจัดขึ้นที่เมืองซานอันโตนิโอ ซึ่งเป็น hometown ของ Thunder ก็ยิ่งเพิ่มโอกาสชนะให้กับเธอเข้าไปอีกนะคะ ในเมื่อทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์ลงตัวกันขนาดนี้แล้วอะค่ะ ก็คงไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงแล้ว เหลือแค่ว่าต้องมาติดตามดูกันนะคะ ว่าแมตช์การเจอกันของหมอบริตกับ Thunder ที่กำลังจะมาถึงนี้เนี่ยมันจะสามารถแก้มือแล้วก็ล้างตาจากแมตช์นี้ได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าสำหรับแมตช์นี้เนี่ยเราจะขอให้คะแนนเอาไว้ที่ 3 ดาวถ้วนด้วยกันนะคะ โดยรวมแล้วนะคะทุกแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นในศึก Revolution ครั้งนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าบางแมตช์ที่เราจะไม่ได้ตั้งความคาดหวังกับมัน จะทำออกมาได้ดีกว่าที่คิด แต่มันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ หรือแมตช์ที่เราอาจจะตั้งความคาดหวังกับมันเอาไว้พอสมควร จะทำออกมาได้น่าผิดหวังนะคะ แต่ว่ามันก็ยังพอมีโอกาสให้ได้แก้มืออยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ถึงกับผิดหวังซะทีเดียวหรอก แต่เราคิดว่าอะไรหลาย ๆ อย่างมันน่าจะทำออกมาได้ดีมากกว่านี้จริง ๆ นะคะ ตามนั้นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะ สามารถติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายการ Wrestling Mode ได้ทางช่อง YouTube The Catbian ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหว ของรายการ Wrestling Mode ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian เช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ Wrestling Mode ค่ะและสำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนให้ The Catbian เนี่ยสามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์คุณภาพดีๆแบบนี้ออกมาได้อีกก็สามารถสนับสนุนได้นะคะโดยการโดเนทค่ะทั้งผ่านทางบัญชีธนาคารแล้วก็ True Money Wallet เลยนะคะแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีค่ะ